สายมงคลร่วม หนึ่งร้อยห้าสิบ เส้นผูกโยงหิ้งโนราจากบ้านแต่ละหลังในชุมชนทะเลน้อย ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงนะคะ มาสู่ใจกลางพื้นที่โนราโรงครูค่ะ เพื่อร่วมงานสำคัญ พิธีกรรมโนราโรงครูบูชาหิ้ง ที่ชาวชุมชนบ้านทะเลน้อย ร่วมกันจัดบริเวณอ่าวเจ้ค่ะ สถานที่ซึ่งเป็นต้นตำนานการตั้งหิ้งบูชาตายายโนราค่ะ
ถ้าในตามตำนานโนรานะครับ เป็นที่ที่ชายน้อย หรือ พระเทพสิงหน มาขึ้นฝั่งที่นี่ ตอนที่ จากเกาะใหญ่มาเนี่ยนะครับก็ มากับตาพรานทิพย์ตาพรานเทพ ก็มาขึ้นฝั่งที่นี่นะครับ พอมาขึ้นฝั่งที่นี่นะครับก็ได้มารำพอจะไปปั๊บชาวบ้านที่นี่ก็รู้สึกว่าผูกพัน ก็เลยถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าคิดถึงนี่จะทำยังไง นะครับชายน้อยก็เลยบอกว่าถ้าคิดถึงท่านเนี่ยก็ให้ตั้ง ผ้าเพดานไว้แล้วก็ไว้หมากสามคำบนผ้าเพดานเดี๋ยวท่านจะกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตบริบทของพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าทุกหลังเลย มีหิ้งโนราหมด แล้วตั้งผ้าเพดานหมด ผมพูดได้เลยครับหิ้งที่มีมากที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่ เป็นหลายร้อยหลังคาเรือนเลย
รู้สึกดีใจอะดีใจว่าเออให้คนได้รู้ว่าเออ มาโนราเนี่ยโรงครูเนี่ยภาคใต้เรานะเรานับถือกันมานับถือกันมาตึงก็มาคุณครูก็มาจัดงานปะเนี่ย เด็กรุ่นหลังมันไม่ค่อยรู้แล้วตึงก็มาจัดขึ้นปะเนี่ยเท่ากับคุณผู้ขึ้นมาได้รู้ว่าเอออิงน้อยมั่งอิงน้อยมั่ง
จากการสำรวจค่ะข้อมูลพื้นที่ตำบลพนางตุงและตำบลทะเลน้อยพบนะคะว่ามีหิ้งครูหมอโนราไม่น้อยกว่า สามร้อย หลังคาเรือนค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นหิ้งเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาในสายตระกูลแต่ละครอบครัวจะจัดพิธีโนราโรงครูตามความพร้อมนะคะหากสำหรับงานโนราโรงครูบูชาหิ้งซึ่งจัดขึ้นที่ทะเลน้อยถือเป็นโอกาสพิเศษค่ะที่ให้ชุมชนได้ร่วมกันจัดงานรำลึกถึงตำนานครูต้นโนราค่ะ ฉากสำคัญนะชายน้อยจากลาพระนางนวลทองสำลีพระมารดาออกตามหาพระเจ้าตาพระยาสายฟ้าฟาดมาพร้อมพานทิพย์และพรานเทพค่ะถึงยังฝั่งอ่าวเจ้จัดจำลองเป็นการแสดงสั้นๆด้วยนะคะก็ให้ผู้ชมค่ะได้เห็นถึงความสำคัญของตำนานที่ผูกโยงสัมพันธ์คนในพื้นที่ค่ะ
ก็ถือว่าสำคัญเพราะการที่เกิดหิ้งมโนราขึ้นมาทุกวันนี้ก็ชายน้อยได้มาขึ้นที่ที่จะทำพิธีทุกวันนี้ที่ที่จะเกิดขึ้นวันนี้ เพราะชายน้อยชายน้อยมาได้ขึ้นที่จุดนั้นแล้วก็มารำแล้วก็เหยียบเสนที่จุดนั้น
โนราโรงครูบูชาหิ้งอ่าวเจ๊ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงค่ะจัดตามแบบอย่างโรงครูโนราโบราณนะคะนอกจากสืบทอดพิธีกรรมตามความเชื่อยังหวังให้ตำนานครูต้นโนราผูกพันผู้คนรายรอบทะเลน้อยค่ะให้ระลึกถึงจุดเริ่มต้นการตั้งหิ้งบูชาตายายโนราค่ะ
แม่นวลทอง